เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีวชิรพันธุ์ บุญณมี ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนถลางพระนางสร้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต วันนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน เพื่อรับการพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเริ่มต้นข้าราชการครูเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนชลพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระนอง ด้วยอุดมการณ์ความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ครูให้สมบูรณ์แบบที่สุด จากนั้นข้าพเจ้าได้พัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการและภาวะผู้นำ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต และได้เริ่มต้นบทบาทการบริหารอย่างจริงจัง ในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ โดยยึดหลักการบริหารด้วยหัวใจของครู ควบคู่กับการจัดการเชิงระบบ มุ่งเน้นการพัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียนอย่างสมดุล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ และเข้าใจความสำคัญของการบริหารจัดการ ที่เน้นความร่วมมือ และการพัฒนาเชิงระบบด้วยนวัตกรรม ยึดหลักโรงเรียนเป็นฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม การสร้างเครือข่ายกับชุมชน และการส่งเสริมครูให้เป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาตนเองตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ย้ายมารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนถลางพระนางสร้าง ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมทางการบริหาร Be Happy Model เพื่อใช้เป็นกรอบในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ ตั้งแต่การบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการมีส่วนร่วมของชุมชน ตลอดจนการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า คุณครูคือกุญแจสู่ความสำเร็จของนักเรียน เพราะฉะนั้น ในฐานะผู้บริหาร ข้าพเจ้าจึงมุ่งเน้นการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครู โดยริเริ่มพัฒนานวัตกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผล ซึ่งสอดคล้องกับการนิเทศการสอนงานแบบโคชชิ่ง และการเป็นพี่เลี้ยง Mentoring เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหาร การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพราะเชื่อมั่นว่าหากเราสร้างครูที่มีคุณภาพ เราจะได้ผู้เรียนที่มีคุณภาพ และหากมีผู้เรียนที่มีคุณภาพ การศึกษาทั้งระบบก็จะมีคุณภาพ ภายใต้วัฒนธรรมองค์กร รับผิดชอบ รอบรู้ ร่วมมือ ประวัติผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ตำแหน่งครูผู้สอน รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียนกิจกรรมการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านการจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ กลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงานย้อนหลัง ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือ ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตอย่างเต็มกำลัง พร้อมทั้งริเริ่มพัฒนานวัตกรรมการนิเทศภายใน เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนนโยบายทุกระดับสู่การปฏิบัติ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ด้วยรูปแบบการบริหารสถานศึกษาเชิงระบบ โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ K-P O M E S Model บูรณาการหลักไตรสิกขา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าเรือ โดยพัฒนาต่อยอดรูปแบบการนิเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้ K ป้อมกำลัง E Model เดิมของโรงเรียนบ้านท่าเรือ เมื่อศึกษาความต้องการเพื่อร่วมกันออกแบบและพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนมีการตรวจสอบความเป็นไปได้ของนวัตกรรม ก่อนนำไปใช้ ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ผลลัพธ์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ค่านิยมองค์กร และเชื่อมโยงกับกรอบแนวคิด การพัฒนาคุณภาพการศึกษา พื้นที่นำร่องนวัตกรรมการศึกษาจังหวัดภูเก็ต มีความมุ่งหวังในการพัฒนา พร้อมกับยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จุดมุ่งหมายสำคัญ โรงเรียนบ้านท่าเรือ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ตามมาตรฐานการศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนวัตกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ตามเกณฑ์มาตรฐาน บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ การออกแบบพัฒนาและการใช้นวัตกรรม รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเชิงระบบ K-POMES Model บูรณาการหลักไตรสิกขา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าเรือ เป็นการบริหารสถานศึกษาในลักษณะการพัฒนาองค์กรทั้งระบบ ด้วยกระบวนการบริหารโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ร่วมกับกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการประเมินความต้องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างและพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาครูตามมาตรฐานตำแหน่ง ในการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักไตรสิกขา ตามแนวทาง Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าเรือ ได้แก่ ปลูกฝังค่านิยม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นคนต่งห่อ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น มีการดำเนินการให้บรรลุผลตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง K Knowledge การรอบรู้ความต้องการจำเป็นของผู้รับการนิเทศ เป็นกระบวนการปฏิสัมพันธ์ที่เน้นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศ ขั้นตอนที่ สอง P Planning การประชุมวางแผนศึกษาข้อมูลความต้องการจำเป็น กำหนดขั้นตอนและเป้าหมายของการนิเทศ เพื่อสร้างความตระหนักในประเด็นที่มีความต้องการจำเป็นที่จะพัฒนาร่วมกัน ขั้นตอนที่ สาม O Operation ร่วมดำเนินการ การบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Active Learning การบริหารจัดการชั้นเรียน โดยนำกรอบสมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์มากำหนดเป็นเป้าหมาย ขั้นตอนที่ สี่ M Monitoring กำกับติดตาม ด้วยกระบวนการ แอล เอส พี แอล ซี การกำกับติดตาม คณะกรรมการเยี่ยมนิเทศห้องเรียน สะท้อนผลเพื่อพัฒนาครู ด้วยการให้คำปรึกษารูปแบบชี้แนะ และแบบพี่เลี้ยง ขั้นตอนที่ ห้า E Evaluation and Feedback การประเมินผลรูปแบบการนิเทศภายใน การประเมินผลการนิเทศทั้งระบบ ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขั้นตอนที่ หก S Sustainable Development การพัฒนาที่ยั่งยืน สถานศึกษามีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนด้วยรูปแบบนวัตกรรมเชิงระบบ ด้านครู ครูจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักไตรสิกขา ผ่านการคิดและปฏิบัติจริง ครูมีทักษะการสอนรูปแบบ Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูมีขวัญกำลังใจ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น เรียนรู้อย่างมีความสุข และได้รับการส่งเสริมพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ด้านสถานศึกษา สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีการพัฒนาผลลัพธ์ทางการศึกษาในทุกมิติ การเผยแพร่ขยายผลการใช้นวัตกรรม ในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานภายในและต่างจังหวัด การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของผู้บริหารสถานศึกษา การประชุมสัมมนาทางวิชาการ การจัดนิทรรศการออนไลน์เสมือนจริง การออกรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ และการได้รับเชิญเป็นวิทยากรเผยแพร่องค์ความรู้ในการบริหารสถานศึกษาให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ ด้านผู้เรียน รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนักเรียนที่สอบได้คะแนนเต็มร้อยคะแนน ในการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูผู้สอน รางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับภาคใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านการบริหารจัดการ สอง รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ด้านการจัดการเรียนรู้ โครงการนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไอ เอฟ ที อี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ รางวัลทรงคุณค่า โอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคใต้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า รางวัลคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลนวัตกรรมด้านการนิเทศติดตามและประเมินผลยอดเยี่ยมระดับภาค ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นวัตกรรมด้านการนิเทศติดตามและประเมินผล สาม รางวัลผลการคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเลิศ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการศึกษาประถมวัย สี่ รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก Awards ระดับภาคใต้ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการ เป็นตัวแทนภาคเข้าร่วมการประกวดในระดับชาติ หก รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสถานศึกษา หนึ่ง โล่รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โล่โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีรุ่นที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม เกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนได้รับการยกย่องรับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐสามดาว ห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ชื่อผลงานรูปแบบการนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าเรือ โดยใช้ K-PROMES Model เจ็ด สถานศึกษาต้นแบบการฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รุ่นที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานและแนวคิดในการบริหารสถานศึกษาที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอในวันนี้ ไม่ใช่เพียงความสำเร็จส่วนบุคคล แต่เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ของคณะครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณครับ